ชื่อสุพิชาสุตันทวิบูลย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อมินนี่ เรียนจบจากคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานเป็นเกี่ยวกับ digital marketing นะคะ แล้วก็ทำงานศิลปะด้วย ก็คือหลังเลิกงานวันเสาร์อาทิตย์ก็จะทำเกี่ยวกับศิลปะค่ะ จริงๆชอบตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็ส่งเสริมเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะว่าก็บอกแม่ว่าชอบวาดรูป แม่ก็จะพาไป ฝึกวาดรูปหรือซื้ออุปกรณ์วาดรูปมาให้ พอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ อย่างที่โรงเรียนเก่าก็คือเขาก็จะมี สอนเกี่ยวกับศิลปะอยู่บ้าง แต่จะเน้นเป็นเรื่องของ concept พอเข้ามหาลัยก็ได้ได้เลือกเข้ามาที่ศิลปากรค่ะ จริงๆของมินนี่หลักๆจะเป็นเทคนิค silk screen นะคะ เป็นเทคนิคภาพพิมพ์ ก็เหมือนกับที่อันนี้เลยค่ะที่ทำไว้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าภาพพิมพ์ตะแกรงไหม อย่างสำหรับของในไทยนะคะ อันนี้เป็นโครงการแรกที่ได้รางวัลก็จะเป็นของ Young Thai Artist Award ก็คือชิ้นนี้ก็จะได้รางวัลดีเด่น แต่อย่างอื่นๆค่ะ อย่างงานภาพพิมพ์ส่วนมากก็จะส่งที่ ต่างประเทศ อย่างก็จะมีได้รางวัลของที่โรมาเนีย แล้วก็มีเป็นสะสมคอลเลกชันอยู่ที่จีน แล้วก็ร่วมแสดงญี่ปุ่นค่ะ ค่ะ อย่างของมินนี่เคยได้แสดงเดี่ยวครั้งหนึ่งร่วมกับแกลเลอรี่ของ Russo Yobero กับ Bookpack นะคะ อันนั้นก็จะเป็นนิทรรศการชื่อว่า Insane Instinct ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีนิทรรศการกลุ่มที่แสดงร่วมกับของมหาวิทยาลัย แล้วก็มีที่เป็นจัดแสดงตอนที่เวลาส่งประกวดได้ร่วมแสดงอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็มีได้แสดงของหอศิลป์เจ้าฟ้าค่ะ ศิลปะนิพนธ์ยอดเยี่ยม ชิ้นที่ชอบที่สุดจริงๆก็คือชิ้นนี้เลย เพราะว่าเป็นชิ้นที่ มีจำนวนชั้น layer เยอะที่สุด ปกติอย่างชิ้นที่เคยทำภาพพิมพ์ส่วนมากค่ะ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ ห้าถึงสิบ ยี่สิบ layer ค่ะ แต่อย่างชิ้นเนี้ยประมาณ สี่สิบสาม layer ซึ่งก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานมาก อย่างปกติก็จะไม่นานขนาดนี้ค่ะ ชิ้นนี้ก็ประมาณ สองเดือนกว่าๆ ในระดับไหนต้องบอกว่ามันไปได้ไกลกว่าที่เราเคยคาดหวังไว้เยอะมาก แต่ก็ยังอยากที่จะไปต่อได้มากกว่านี้ อย่างรู้สึกภูมิใจมากที่ตัวเองแบบได้เข้าร่วมประกวด หรือว่าได้ร่วมแสดงงาน โดยเฉพาะอย่างได้แสดงนิทรรศการเดี่ยว ซึ่งอันเนี้ยเชื่อว่าหลายคนก็ยังไม่ค่อยได้ทำ ซึ่งมันรู้สึกแบบภูมิใจมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยงานศิลปะนะคะ ก็ ทำให้รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เหมือนได้ผ่อนคลาย ได้แสดงออก แล้วก็เหมือน อย่าง อย่างผลงานของมินนี่ทั้งหมดอะค่ะ จะทำเกี่ยวกับ เรื่องของสัตว์ เรื่องของอะไรก็ตามที่สะท้อนสังคม เพราะว่าเราต้องการที่จะให้คนดูผลงานของเราอะและได้ข้อคิด และได้กลับไปคิดว่าเออสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ถูกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าถ้าตั้งแต่ที่เข้ามหาลัยมินนี่ไม่ใช่คนที่เคยติวหรือเคยฝึกอะไรมาโดยตรงกับเรื่องของศิลปะ คือเป็นคนที่ชื่นชอบศิลปะ แต่ไม่เคยได้ติวเหมือนเพื่อนๆคนอื่น เพราะฉะนั้นพอเราเข้ามาแรกๆอะค่ะ ฝีมือของเรามันสู้คนอื่นไม่ได้แน่นอน เพราะชั่วโมงบินมันต่างกันเยอะมาก แต่อย่างส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าเราเข้ามาเพื่อเก็บประสบการณ์ เพื่อฝึกฝน แล้วก็เราก็เก็บเทคนิคจากคนอื่น ทั้งจากเพื่อนจากอาจารย์ รู้สึกว่าการที่บางทีต่อให้เราทำไม่ได้มันไม่ใช่อุปสรรคอะค่ะ มันก็เป็นการที่เราค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ เราอาจจะใช้เรื่องของแนวความคิดเข้ามาแทนเพื่อแบบเติมในส่วนที่เราขาดตรงนั้นไป ถ้าสำหรับอยากจะฝากให้กับคนที่กำลังค้นหาตัวเองว่าอยากจะเรียนอะไรนะคะ เหมือนอย่างตัวมินนี่เองมินนี่ชื่นชอบ คือทำอะไรแล้วเรามีความสุขก็ให้เลือกทำอย่างนั้น อย่างตัวพ่อแม่มินนี่เองก็เหมือนกัน เขาบอกว่าให้เลือกในสิ่งที่ชอบ อย่างมินนี่ก็จะคิดว่าเราอะเลือกเรียนในสิ่งที่ชอบ แต่ทำงานในสิ่งที่ใช่ คือมันเป็นงานที่มาจาก passion ซึ่งจริงๆมันก็สร้างรายได้ได้จริง เพราะว่าพอเราแสดงงานออกไปตรงเนี้ย คนที่เขารู้สึกอินกับเนื้อหาที่เราสื่อตรงเนี้ย เขาก็จะอยากสนับสนุนค่ะ เชื่อว่าทุกคนนะคะ คือไม่ว่าจะมีต้นทุนเริ่มต้นมาเท่าไหร่ เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ และเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจฝึกฝน แล้วก็ทำให้ดีที่สุด เชื่อว่าทุกคนทำได้เหมือนกันค่ะ